รับอนุญาตแล้วก็
เฮ้ยวันนี้เดินไปเที่ยวดีกว่า เอ้ยวันนี้ไปซื้อกระเป๋าดีกว่า เอ๊ะนั่นมันร้านคีรีธาราร้านหนาไปซื้อก่อนกว่า
ถึง เจ็ดสิบเจ็ด Society เพราะฉะนั้น
คนขายคะ
อื่นที่ไหนยังเปิดเกินเวลาอยู่ต้องระวังนะฮะอย่าทำผิดกฎหมายดีกว่านะครับ
เอากระเป๋าใบหนึ่งค่ะ กระเป๋าท่องเที่ยวค่ะ
แล้วก็ตามนะครับ
กระเป๋าท่องเที่ยว
กรณี
ที่มันสามารถเอ่อเดินไปเที่ยวได้ค่ะ
ครับนำทีมตำรวจเพชรบุรี
สีแดงนะคะ
แถลงผลจับกุมทหารฆ่า
มาแล้วครับ
ตอนนี้เนี่ยที่ตำรวจได้ที่ไม่เชื่อ
อ่า ราคากี่บาทคะห้าสิบบาทครับ ค่าถูกมากเลยค่ะ เฮ้ยวันนี้วางกระเป๋าไว้ตรงนี้ดีกว่าเฮ้ย
ความคืบหน้าคดีครูหนิงหรือว่านางสาววนิดาอายุสี่สิบปีถ่วงน้ำครับเรื่องนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดได้แถลงบอกว่า
เอ๊ะทำไมกระเป๋าใบนี้มันแปลกๆอะเจสมี่ไม่เข้าใจเหมือนกันน่ะ เอ็งไปเอากล้องระบุมาให้หน่อย เออ
มีแหนบรถยนต์แบบที่เห็นที่หน้าจอเนี่ย
มาแล้ว เอาไปเลย เดี๋ยวค่าระบุนะ
เตรียมการไว้เป็น
เฮ้ย มันระบุว่าเป็น SCP หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ด้วยหรือเปล่า
กระเป๋าจอมตะกร้า เฮ้ย
หน้าจอเนี่ย
เขาบอกว่ามันมี
กิโลครับ
มีสีสันที่สวยงามเปลี่ยนแปลงไปได้ แต่เขาบอกว่ามันมีฟันทั้งหมด สามสิบสอง ซี่
ว่าสาเหตุที่แท้จริง
แล้วก็มันจะดูดคนที่เอามือไปล้วง เจสมี่อย่าไปล้วงนะในกระเป๋าตรงนั้นน่ะ
เพียงฝ่ายเดียว
ไม่งั้นถูกกินนะ แล้วเขาบอกว่ามันเป็นน้ำลายพิษ
สอบสวนโดยละเอียด
เฮ้ย ทางที่ดีก็คือจุดไฟเผา เอ็งเอาไฟเผามาเลย เออ เดี๋ยวข้าจะเผาให้นะ ไม่เอาว่ะ เดี๋ยวกัมมี่โมโห เฮ้ยข้าก็ได้เหมือนกันเนาะ อืม ใช่
ก็น่าเชื่อว่ามีสาเหตุทะเลาะกันแต่อย่างไรก็ตามเป็นเพียงคำให้การของผู้ต้องหาเบื้องต้นวันนี้เรียกความมาสอบสวน
ลาลาเฮ้ยวันนี้ ดูโทรศัพท์ดีกว่า เอาเฮ้ย ทำไมกระเป๋ามันไม่ ทำไมโทรศัพท์มันอยู่ในกระเป๋าเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันเอาไม่ออกอะ
ชันสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจและชันสูตรเสร็จครับ
เฮ้ย มันดึงไม่ออก
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดชุมพรต่อไปคดีใหญ่นะครับเดี๋ยวต้องตามกันต่อว่าตกลงแล้วนอกจากจ่าสิบเอกทหารที่ก่อเหตุเนี่ยมีคนอื่นด้วยหรือไม่ครับ
ไม่
จะคืบ
โอ้ยเจ็บ
ล่าสุดเนี่ยมันมีกระแสข่าวมาอย่างนี้
เฮ้ย
คุณแม่ของคุณแตงโมไม่ฟ้อง
เฮ้ยเธอสวัสดี สวัสดีมิสเตอร์แฮปปี้ สวัสดีสวัสดีเจ๋ง เธอมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ ก็ฉันน่ะล้วงกระเป๋าว่ะ แล้ว
คุณแม่ยังไม่ได้
แล้วกระเป๋าจอมตะกะอ่ะ มันเอาลิ้นดูดแขน แขนเลยอ่ะ แล้วเรามาตกอยู่ในโลกมิติหนึ่ง
เลยไม่อยากจะ
อ้าว
คุณแม่ฟ้องไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไปถามทนายเดชาดีกว่าเพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่ เดียวกันกับที่ ทนายเดชาเนี่ยเคยพูดเอาไว้เคยเตือนคุณแม่ไว้ถ้าเกิดฟ้องแล้วมีหลักฐานไม่พอเดี๋ยวสุดท้ายคุณแม่
อ้ายโทรเรียกเจ้าหน้าที่เผาไฟดีกว่า
จะเหลือหัวเดียวเป็นขมิ้นนะโดนคนเดียวนะ
เอ้ย ไปหาเจ้าหน้าที่กันดีกว่าเอ้ยเอ้ย
ทนายเดชาก็บอกว่าเท่าที่ทราบมานะ
ไปไปกันไปกันไปกัน
คุณแม่น่าจะไปสอบถามความเห็นกับนักกฎหมายที่เป็นกลางมา
ลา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 ให้วันนี้
และทราบว่าการจะฟ้องต้องมีหลักฐานเพียงพอไม่เช่นนั้น
พ่นฉีดสเปรย์ดีกว่าเผายุง
จะมีผลกระทบทางกฎหมายที่คุณแม่เนี่ยต้องรับ
นี่คุณคะไปเผาไอ้ตรงนั้นหน่อยค่ะ
แต่ตอนนี้คุณแม่ยังไม่ติดต่อกลับมานะแต่ก็บอกทิ้งท้ายเอาไว้แบบนี้ว่า
อะไรเหรอครับ อะไรครับมาเลยค่ะมาเลยค่ะ
ถ้าคุณแม่คิดถึงก็ติดต่อมาได้ไม่ได้ขัดข้องอะไรกับคุณแม่นะคะถึงแม้ว่าเวลาคุณแม่ให้สัมภาษณ์เนี่ยก็จะ
เนี่ยค่ะเอาไฟมันไปเผาตรงนี้เลยค่ะ เฮ้อ yes ลิ้นขาดเลย เอ๊ะแล้วเราจะช่วยมิสเตอร์แฮปปี้กับทรงพลังเจ๋งได้ไงอ่ะ ผมไม่รู้ครับ
ความผิดผมเอง
เอ้า
นี่เรนาคลิฟฟอร์ดเอง เคยขโมยรถกับเขา
โชคดีนะทรงพลังเจ๋ง
ตอนนี้คุณก็เป็นคนขับรถแล้วล่ะ
โชคดีนะ
ไงเขาก็ซ่อมอยู่ดี
มิสเตอร์แฮปปี้
เฮ้ย
ขอให้ไปอยู่ตรงนี้ด้วยเถิด
หวังว่าจะได้รางวัล
เดี๋ยวฉันจะเอาอาหารไปใส่ลงในนี้นะ เอาแฮมเบอร์เกอร์กับพิซซ่าไปกันดีกว่า เอาแฮมเบอร์เกอร์กับพิซซ่าไปใส่ในนี้ ฉันจะโยนเฟรนช์ฟราย แฮมเบอร์เกอร์ ฉันจะโยนพิซซ่า อะโยนโค้กกับโออิชิด้วย อันนี้โค้ก อันนี้น้ำเปล่า เออ เออ
ได้เห็นตอนเธอสิบห้า ตามหาผมเหรอ
โอ้ยหิวแล้ว เนอะ
นักสืบบ
ไม่เคยช่วยได้ไหมครับเฮ้ย
แล้วคุณคือ
เฮ้ย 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 อาหารมาแล้ว
มีปัญหา
โอ้อาหารกินเว้ย โอ้ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ
คนไม่
นุ่มนุ่ม